Work Men Work Shirt นะคะ เสื้อเชิ้ตทำงานชายป้ายธง Work Shirt Work Shirt
โอ้ผมน่าจะได้เลยเนี่ย
Work Men Work เป็นผ้าคอตตอนนะลูกค้านะ รวมแขนสั้นแขนยาวค่ะ เป็นเกรด A นะ ผ้าสะอาดใหม่นะคะ ถ้าใครชอบแบบงานสะอาดสะอาด
น้องดิก
โอ้โหตัวนี้ได้มาเป็น
น้องดิก
Dickies เลยลายสกอตค่ะ สวยมาก Dickies นะคะ ต้องใส่ไม้แขวนถึงจะสวย เนี่ยคุณพี่
เดี๋ยวไปดูใส่ใส่ไม่ไป
สวยนะ ใหม่ๆเลย ใส่เท่ๆหล่อๆนะครับ
เป็นแชมป์
โอ้ใส่สีดำไม่ได้เลย
อ่า โอ้
ใส่ไม้แขวนไม่ได้ ใส่สีดำมองลูกค้ามองไม่เห็นหมดเลย ใครรับรีวิวมาเลยจ้า
ทำไมไม่นกอินทรีแม่ทำไมไม่เป็นอย่างเงี้ย
สามพันห้าส่งฟรีลูกรีวิวลูกใหม่ไม่รวมค่าส่งเหมือนเดิม
เล่นครับ อ๋อ
ฟอร์ด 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 มีลายสกอตด้วยนะครับผมทุกคนลายสกอูลายสกอต
อืม
แล้วติดกระดุมหน่อยสิ
จับจับให้
ตัวนี้หล่อเท่และเหล่ท่อเหลือเกินครับผม เนี่ย ป้าย Made in Korea
คือ
โอ้พี่ดูดิ
มันก็สวยเนาะ
ตัวนี้หล่อจัดแม่
ครับ
หล่อจัดครับผม หนูก็อยากใส่อยู่แต่ว่าหนูใส่สีดำมาหมดทั้งตัวเลยนะ
สวย หมด
พัดลมเบอร์อะไรอ่ะ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งโอ้โห
เนาะ
นี่เบอร์หนึ่งแล้วเหรอ
เบอร์หนึ่ง
โอ้โห
แรงครับเนี่ย
แรงสุดพลัง พี่ Lacoste ตอนแรก Dickies ใช่ไหม อันนี้ Lacoste อ่ะ ลายสกอต อย่างเท่เลยครับแขนสั้น
อืม ไม่มีเลย
ลายสกอตเลย ใครรับมาเลย เนี่ยพี่เป็นแขนสั้นแขนยาวนะ อุ้ยอันนี้เสื้อ
ได้ไหม
อะไรนะ สายแคมป์ใช่ไหมเนี่ยรุ่นนี้มันจะมีสายแคมป์ด้วยนะพี่ สายแคมปิ้งอ่ะ ใส่ไม้แขวนให้
อืม
สายแคมป์ก็มาจ้ะ
อืม มาที่ที่แบบเนี่ย
อืม มือหนึ่งยังไม่ได้ใส่ค่ะตัวนี้ ป้ายห้อยมาเป็นพวงเป็นเยืองแบบนี้เลย กริบไม่กริบไม่กริบครับ สามพันห้า ได้เกรด A ครับพี่ Red Cap ก็คือมันเป็นผ้าสะอาดนะลูกค้า ผ้าใหม่สะอาดนะ อุ้ยตกปลา สายตกปลาครับผม เออสวยนะ
อืม
เป็นอย่างเงี้ยพี่ ใครรอมาเลยจ้า ใครรอรีวิวอยู่มาเลยนะ ใครรับลูกรีวิวแจ้งได้ค่ะ สี่สิบห้ากิโลประมาณร้อยแปดสิบตัวบวกลบพี่ดูผ้าใหม่นะจ๊ะ
เหรอ
ผ้าใหม่ๆครับ
ต้องต้องเล่าอะไร
คาราบาวพี่
อ่า
อยู่นะ
เอาเป็นก่อน
แต่ตูวานอะไรนิดนึงก็ต้องเป็นอันนั้นนะอันนี้นะ
ใครจะสั่งอะไรมาเลยค่ะ
อันนั้น
โอ้ งานในนี่นะ
เป๊ปซี่ไง
เท่
เป๊ปซี่ เป๊ปซี่ เสื้อเป๊ปซี่
อืม
Work shirt work shirt
อืม
ผ้าผ้าดีมากเลยนะพี่ คือหนูเคย
ไม่เหมือนกัน
เปิดบางป้ายมันก็ไม่ได้ใหม่อย่างนี้นะ ไม่ถึงใหม่ ลายสก๊อตตัวนี้กระดุมมุกค่ะ คละไซส์นะจ๊ะ เชิ้ต สีขาวสวยๆเลย บางคนน่ะพี่ ไม่เคยเห็นรีวิวเลยนะ เพราะนานๆรีวิวที สายแคมป์มาอีกค่ะ โคลัม โคลัมสายแคมป์ค่ะ ใครจะเอางานสายแคมป์ ติดงานสายแคมป์นะ โอ้โห แดงจริงจังมากครับผม แดงสดๆ สวัสดีทุกคนนะคะ
อืม
นี่ work shirt work shirt
เท่เลยนะ
สายแคมป์สายตกปลาแล้วก็ใส่มาเลย
อ๋อ เนาะ
ขายดีนะคุณพี่นะ ลูกค้าประจำสั่งตลอดนะคะ
โอ้โห เท่
เนี่ยพี่ใหม่มากเลยอะ คือใหม่ๆเลยนะคะ
เยี่ย เท่จริง
ป้ายยังห้อยอยู่เลย
โอ้โห ดูนี่กางเกงกับเดฟสามที่หล่อมากเลย
อันนี้เดินป่าพี่ เดินป่าเนี่ย แคมปิ้งเดินป่าได้นะ พวกนี้มันจะติดมานะคะ
กางเกงสวย
ตัวนี้ห้าหนึ่งหนึ่งค่ะพี่
โอ้โห
ห้าหนึ่งหนึ่งค่ะ ตัวนี้ห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ
อืม
อะไร เนี่ยลายสกอตก็มีนะ
ห้าหนึ่งหนึ่งสวยดีนะ
ใส่ทำงานใส่เที่ยวนะคะ ได้หมดเลย Work Men Work Shirt
ไม่ ชอบติดจากตรงนี้หก
อืม ใครชอบงานใหม่งานสะอาดอะพี่เอาได้เลยป้ายเนี้ยใหม่จริง เนี่ย
ถ้าติดกระดุมนี่เห็นทรงสวย
อืม เนี่ย สีดำสนิทดำใหม่มากนะคะ เอาไปแค่สามพันห้าพอ หวังอะไรกับน้องเมดได้ สีเขียวอย่างเงี้ยเออตัดหน่อยให้เราใส่ชุด สีดำทั้งคู่เลยด้วยวันนี้
นี่เลยต้องต้อง
ไว้
โอ้โหกุ้งดูแบบ นี่ก็สวย
แต่ไม่แขวนมาอันไหนอะใส่หาไปเลย น้อง สวัสดีทุกคนนะครับ
อ๋อพี่ดิ๊ก
สวยๆเลยจ้า
ของพี่ดิ๊ก พี่ดิ๊ก นี่เนี่ย สวยไหมล่ะกรีนหลังเต็ม
มา Dickies อีกตัวหนึ่งครับ ไซส์หล่อครับ Dickies ตัวนี้
ให้ดูหลังก่อนโอ้โห
ไซส์หล่อสกรีนหลังแบบ สกรีนหลังหล่อๆเลยครับ Dickies ครับ
ผมลองเลย ขอลองหน่อยได้ไหม
ลองทำโอ๊ย
พี่เนยพี่เนย
ลองทำไมล่ะ อุ้ย
โอ้
นู่นน่ะ ตัวลอง
บ้า
เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้แบบ เปิดเจอ พี่ฮาเล่เขาหล่อๆทั้งนั้นเลยวะ พี่ฮาเล่ครับผมฮาเล่
ก็จริงใช่ไหม
ฮาเล่หล่อๆเลยครับ
ตาม ปัก
ฮาเล่ครับผม ฮาเล่เดวิสันครับผมโอ้ยสวยมากๆจ้า
อืมลอง
ลองอยู่
อืม
ฮาเล่นะ
ไหนลูกค้าดูไม่งั้นเขาไม่เห็นไง
ลูกค้าไปไหนหมดวันนี้ลูกค้าไปไหนหมด
ไม่เห็นเขา
พัดลมก็จังหวะดีตลอด เวลาโชว์พัดลมก็คือมาถึงฉันตลอดอะ ลองอีกแล้ว
สายใหญ่ แต่ว่า
ลองทุกตัว สายลอง เออ เออ ไม่เปิดเลยวันนี้ไม่มีใครเห็นไลฟ์สดเลยเป็นไรกัน ไม่เป็นไร ใครจะเอามาเลย ใครเห็นย้อนหลังก็มา งานเพิ่งลงใหม่ครับพี่มาเยอะ พี่เจนเอาเอาเอามาให้หนูเลยก็ได้ ให้แอมปิ้ง
ใหม่ครับ
โอ๊ย พี่เจน
เอาก็เอาเก้าอี้วางไว้ให้นี่ก็วางที่
ทำไมอ่ะ หนูเกือบหน้าหน้า
ถูกต้องมันล่ะ
หน้าไถไปหากล้องแล้วนะเมื่อกี้ ตัวหนูก็เล็กแค่นี้พี่เจน ไม่ดูเลย ตัวหนูเล็กก็ดิมองไม่เห็นเลย
แหมผ้าครับผืนแค่นี้แหละโอ้โห
สายแคมป์มาอีกแล้วครับ โคลัมสายแคมป์สายแคมป์อุ้ยพี่งานแคมปิ้งออกหลายตัวนะ เดี๋ยว โซให้ดู งานสวยค่ะ ขายง่าย โอ้โห มาอีกแล้วพี่ ยังไม่ได้ใส่ป้ายห้อยเป็นพวงเลยครับ เป็นไง สะอาดใหม่ไหมล่ะ โอ้โห งานสกรีน Hard Rock นะเธอ Hard Rock Hard Rock ใช่
เหรอ อ๋อเออว่ะ
โอ้ใหม่ๆเลย
ไม่ใช่
ใหม่จริงนะพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
คอเคอใหม่กรี๊บดูเถอะ ความใหม่อ่ะ
อันนี้ก็โค
แคมป์ไงสายแบบ เนี่ย โคลัมโคลัม
อันนี้อะไร
สายตกปลาสายอะไรอ่ะ
บอ
บอสบอสสีดำ สีดำสวยมากนะ
อันนี้ก็แคมป์
อุ้ยโคลัมหลายตัวมากอะพี่ อุ้ย
แคมปิ้ง
เออ พวกสายแคมป์นะ อืม อะไรนะเนี่ย มีกี่ตัวประมาณร้อยแปดสิบตัวบวกลบพี่
ซัมเมอร์
สายแคมป์
โอ้โห
ร้อยแปดสิบตัวบวกลบจ้า
อ๋อดิก
รับได้นะกระสอบรีวิวว่างอยู่นะพี่ Dickies สามตัวแล้ว ดิกมาสามตัวแล้วค่ะพี่ ดิกหล่อๆเลยอ่ะ นี่สกรีน ดิกหล่อๆมาสามตัวแล้วฮาเล่มาอีกตัวหนึ่ง Hard Rock อีกอะไรอีกนะ สวยๆเลย
ดีใจ
รับรีวิวได้ สามพันห้าร้อยได้ทุกตัว อู้ Hard Rock มีฝาแฝดพี่
มาสอง
Hard Rock มีฝาแฝด Hard Rock ได้สองตัว เนี่ยมัน เนี่ย Hard Rock เงี้ย มาสองตัวเลยจ้ะ
อืม
แคมป์จี๊ป จี๊ปแพงนะพี่
สวยนะ
จี๊ป สายแคมป์สายแคมป์ ลูกค้าเนี่ยที่แบบน้องๆถามว่า สายแคมป์แบบออกงานไหนจริงๆอ่ะมันก็จะหนูก็จะเจอในนี้แหละ ถามพี่เจนให้หน่อยน้ำตาลมะพร้าวมีไหม
ไม่มี
ไม่มี
หมดแล้วเอาไปต้มกี่
จี๊บงานแคมป์เนี่ยพี่
ลองเลยเขาส่งให้
ดูดิ ใช่ไหมงานแคมป์งานอะไรพวกเนี้ยจี๊บค่ะ เนี่ยงานโคลัมมาอีกตัวหนึ่งอุ้ยพี่ๆไปไหนหมดอะสายนี้เอ้ยไม่เปิดด้วยแหละไม่เป็นไร
ไม่รู้นะเนี่ยเก้าศูนย์มั่ง
ดิสดิส
เก้าศูนย์มั่ง น่าจะเก้าไม่เก้าก็แปดอะไปอย่างนี้ น่าจะใช่นะ
หนึ่งเก้าแปดหนึ่งเก้าสองแปด
อ่ะ
นี่ไง
ไม่ใช่
มันบอก
อืม
ดิสในน้องมิกพี่เฮ้ยอะ
ก่อตั้งอันนั้นนะคือเลขที่เขาก่อตั้ง
สวยมาก เห็นปีก็บอกไปตามปี โอ้ my god พี่ลูกนี้ออกสวยจัง
แต่ตัวนี้น่าจะมี ตัวน่าจะมีเลข ปักด้วยนะ
อืม
มันปักนะ
สีขาวขาวจั๊วสะอาด ขาวจั๊วเลยพี่ สีขาวยังหล่อเลยอะ มานะใครจะรับเดี๋ยวจะ ไปขึ้น ด้านหลังให้ดู มารับมาเลยมาเลย เออเนี่ยใส่มาแขวนให้พี่เบนเลย เออไม่เจอมาตู้
อืม
งานหล่อบอกต่อด้วย
โอ้โห โปมามุกม้าการ์ตูนนะ
เอาสุดท้ายเลย
ไม่ใช่เนี่ย
ใครเข้ามาย้อนหลังนะพี่มาเลยนะ
ใช่ นะ ใส่ แคมป์ งานเอาท์ดอร์
ออกสวยๆ ใครรับรีวิวได้ทุกตัวนะคะ
โอ้สีเขียวสวยวะ เขียวตรงนี้สวย
อ๋อกางเกงเมื่อวาน
อืม
อันนี้มันได้ เที่ยดูดิ
ไม่เป็นไง
โก้โก้
ที่งานดูค่ะ
ปากน้ำ
หึ เอาเอาโชว์แบบนี้นะ
โอ้ย
ที่พี่เอาโชว์ ให้มันสั่นโชว์ ห้อยห้อยเลย
งานรุ่นนี้มีลงใหม่ตลอดนะคะลูกค้าเข้าทุกเดือน เข้าทุกเดือน ไอ้ตามแบบว่า
เนี่ย
แต่ กลับบ้าน
หัวหน้าใส่ไว้ให้อะ
กลับบ้าน
เนี่ย เออได้นะไม่เป็นไรมีคนเดียว
เอาเอาพวกสายมีเดียมสายแคมป์สายอะไร
เออก็ใส่แคมป์
เลี้ยงสายแคมป์ไม่ใส่ เนาะเอาหลบทางพี่เลย ใครจะรับกระสอบรีวิวแจ้งเลยนะลูกค้านะได้ทุกตัวนะหรือใครจะ ได้นะคะ ลงใหม่แล้วนะ อืม เนี่ยเหลือแคมปิ้งใส่ไหมแคมปิ้ง เนี่ยแคมปิ้งได้อยู่
ไม่รู้จักกูไม่รู้จักเติมดิ
อยู่ไม่เอา
อืมอยู่
โอ้
ตัวนี้เหมือนลิ้นนินเลย ลมแรง
เนี่ยพี่ใคร ใครหางานแบบเนี้ยพวกสายมันติดสายแคมป์สายอะไรอย่างเงี้ยนะ
ว้าว
เอาหัวหมูเชี่ย หมดยัง โอ้ยเอามาจากไหนอ่ะ หล่อจังเลย
ใส่สภาพ
อ๋อ ใส่มาจากบ้าน
บีบน้ำคั้น
ไม่รวมรอ เย็น ร้อนเลย พิซซ่า คอมพานี
มีไหมพี่เมฆแคมปิ้งอ่ะแคมปิ้งอ่ะยูโนแคมปิ้งนะ ที่พี่แยก ตอนแรกนี่ไงนี่ไงอ่ะใส่ไม้แขวนให้หน่อย ใส่ไม้แขวนมาเลย
ซีอิ๊วดำหวานมี มี ซีอิ๊วดำหวาน
ใครรับรีวิวส่งฟรีได้ทุกตัวนะจ๊ะ สามพันห้าพอพี่ได้เกรดเอ ใครใช้เยอะทักมาได้นะมีลงเยอะอยู่ อืม ลองดูทักได้ หมดยัง มาเอาป้ายให้พี่หน่อยนะ ใครจะรับนะพี่เดี๋ยวพามาชม สามพันห้าลูกค้า สามพันห้าค่ะสามพันห้านะลูกค้านะเนี่ยดูพวกงานสายแคมป์โคลัม ติดนู่น
อืม
งาน อะไร งานแคมป์งานเดินป่านะคะ
แมว
งานดิกกี้อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะเบนไปนู่นเลย ถ้าใครรับรีวิวแจ้งมาเลยลูกค้า สามพันห้าร้อย ส่งฟรีพี่ดูงานดิ Work Men Work Shirt นะคะป้ายนี้เกรด A นะคะ ป้ายนี้เกรด A ของลงใหม่สวยๆเลย สามพันห้าร้อย พอจ้า